นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง คะริเมขลังอุทิตโคระสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยูชิตสัพพรัตถิง โครัมปนาลวกมัคขมาทัตทยัคขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกมสนีวสุธารุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตคาคมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาระวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ กาตวานกาธมุทธลังอิวะคัพพินิยา กินจายทูทวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาภิโรปิตมานังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหาทิทิพุชเคนะสุทัตถหัตถัง พระมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานัง จานาคเทศนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โจวจโนทินะทิเนสรเตมตันที หิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิ โมขังสุขังอธิคเมยนะโรสปัญโย